สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนมาชมสวนพริกที่เพาะแล้วก็ปลูกไว้หลังบ้าน งามไหมทุกคน ต้นพริกพอถึงหน้าร้อนก็จะมีโรคของเขานะ ทุกคนก็ต้องใส่ใจดูแลกันนิดนึง เขาจะชอบน้ำด้วยนะ ต้นพริกเนี่ยอย่าปล่อยให้ขาดน้ำเลยนะ เพราะว่าหลาย ๆ พื้นที่ช่วงหน้าแล้งก็จะขาดน้ำกันแล้วก็โรคต่างๆ ก็จะมาเยอะด้วยค่ะ ที่เป็นต้นพริกที่เพาะและปลูกไว้หลังบ้านก็ประมาณ 20 ต้น ใครชอบปลูกใครรักการปลูกบ้างคะทุกคน ปกติแล้วถ้ามีเวลาเพาะปลูกต้นไม้ก็จะเพาะไปเรื่อย ๆ เลยนะคะ เป็นผักสวนครัวซะส่วนใหญ่ ปัญหาของต้นพริกที่ทุกคนเคยเจอเป็นโรคอะไรบ้าง มีอาการยังไงบ้างคะ แต่ส่วนตัวที่เคยเจอนี่จะเป็นโรคใบไหม้ค่ะ ผักสวนครัวที่ทุกคนปลูกที่บ้านมีต้นอะไรบ้าง ที่นี่ที่ปลูกก็จะเน้นไปที่พริก มะเขือพวง แล้วก็มะนาวเกษตร แล้วก็สวนกล้วยจะมีเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆค่ะ เพราะว่าเนื่องจากไม่มีเวลา และที่ทุกคนเห็นเป็นต้นเล็ก ๆ นั้นที่เพาะปลูกนั่นก็คือจะเป็นต้นคะน้านะ ทุกคนลองปลูกคะน้ากินเอง มีใครเป็นเหมือนกันหรือเปล่า ถ้าเพาะปลูกผักสวนครัวเองก็จะต้องมาดูการเจริญเติบโตของเขาดูเช้าดูเย็นเลย EP นี้พาทุกคนมาชมผักสวนครัว ชมนกชมไม้ ฟังเสียงนกร้อง ก็เป็นการพักผ่อนไปในตัวด้วยค่ะ แล้วก็เจอกัน EP ต่อไปคลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบาย